โครงการภัสสรราชพฤกษ์ติวานนท์ตั้งอยู่บนถนนบางบัวทองสะพานนนทบุรี หรือถนน 345 ฝั่งขาเข้า ห่างจากจุดตัดถนนราชพฤกษ์ 2.5 กิโลเมตร และห่างจากจุดขึ้นลงทางด่วนด่านศรีสมานเพียง 7 กิโลเมตร หรือจะเป็นทางด่วนด่านบางพูน เข้าออกเมืองทั้งทางด้านถนนติวานนท์ ขึ้นทางด่วนด่านศรีสมาน หรือใช้เส้นถนนราชพฤกษ์เชื่อมต่อเมืองได้หลายเส้นทาง ตลอดแนวของถนนตัดกับถนนเส้นสำคัญทุกเส้นด้านฝั่งธนบุรี โครงการเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ในระดับราคา 3-5 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นโครงการบ้านเดี่ยวติดถนนใหญ่โครงการเดียวในแนวถนนราชพฤกษ์ที่ขายในระดับราคานี้ รูปแบบเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก พัฒนาบนที่ดิน 93 ไร่กว่า มีทั้งหมด 3 เฟส จำนวนยูนิต 422 ยูนิต แนวคิดในการออกแบบเป็นสไตล์ Natural Modern เน้นความทันสมัยและใกล้ชิดกับธรรมชาติที่ร่มรื่น เหนือมาตรฐานบ้านเดี่ยวระดับราคาเดียวกัน โดยพื้นที่ทั่วทั้งโครงการจะเน้นต้นไม้ใหญ่ตามแนวรั้วบ้าน เพื่อเพิ่มมุมมองความเป็นธรรมชาติในการอยู่อาศัย สำหรับสโมสรส่วนกลางที่มีทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนส โครงการจัดให้อยู่ในโซนด้านหน้า โดยในแต่ละโซนจะมีสวนสาธารณะส่วนกลาง อยู่ใจกลาง เป็นจุดพักผ่อนสีเขียวของสไตล์รีสอร์ทพักตากอากาศ เรื่องความปลอดภัย โครงการจะมีซุ้มทางเข้าสไตล์คลาสสิก ร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และกล้อง CCTV ตรวจตราตลอด 24 ชั่วโมง โครงการมีแบบบ้านในซีรีส์ใหม่ให้เลือก 5 แบบ แบบ Presso พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร แบบ Polis พื้นที่ใช้สอย 121 ตารางเมตร 2 แบบนี้เป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และแบบ Paradis พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร แบบ Privato พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร แบบ Prominent พื้นที่ใช้สอย 201 ตารางเมตร 3 แบบนี้เป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ลงบนที่ดินตั้งแต่ 50-70 ตารางวา โดยบ้านทุกหลังจะถูกออกแบบให้เน้นความโปร่งโล่ง โดยช่องแสงกระจกขนาดใหญ่รอบบ้าน เพื่อเปิดรับทุกมุมมองของสวนสวยรอบบ้าน แบบบ้านขายดีเป็นที่นิยมจะเป็นแบบ Paradise พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 4,300,000 บาท โดยแบบบ้านจะมีจุดเด่นของการเปิดโล่งชั้นล่าง ที่เปิดพื้นที่การใช้งานแบบ Combined Space พร้อม Layout ที่แบ่งห้องครัวแยกกับห้องรับประทานอาหาร และแบ่งพื้นที่ Living Room ได้อย่างเป็นส่วนตัว ส่วนชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โดยเน้นพื้นที่ที่สามารถใช้สอยได้จริงทุกห้อง และพิเศษที่ห้อง master จะมีพื้นที่กว้างขวางเป็นสัดส่วน สามารถทำ Walk-in Closet ได้ พร้อมพื้นที่ระเบียงส่วนตัวให้สัมผัสวิวธรรมชาติที่ร่มรื่นได้แบบสบายๆ สนใจสอบถามรายละเอียดโทร 1739 หรือที่เว็บไซต์ www.prueksa.com โทร 1739 โดยพฤกษา Real Estate